นี่เรามาตึงแล้วนี่
เออ
บ้านไหนนั่ง
เออไป
แต่ว่าเราตัวเดียวเราวางแผนกันมั้ย เราแกงลบตัวเดียวแกงลบ
เออ
นะ
แต่ว่าเราทำว่า
เรามาช่วย
เรา เออ
ไปตามนั้นนะ
เออได้
ไป
ไป
กัน
ตึงเลยวันไหนนั่ง โอ้เราไปตุกจันนี่กินไงตายาย ร้อยละ
เรามาช่วยอ่านวันนี้
ในเบกจันนี่นะนี่จันตั้งตัดวัดน้อย วัดน้อยนี่ตั้งตัด เคยป้าไปวัดไม้จัน
วัดหลวงพ่อลบ
เคยป้าวัดไม้จันนี่
ฮะ
ป้าวัดไหนก็เลยมา
ป้าหน้าปลาได้สัตบาท โอ้นัวตึงเร็วตึงเร็ว
ถึงเร็วดูนู่นก็มีโรงนั่ง
โอ้
ร้อยอนกวีที่ใจ
เออ
ตานเก่งตรงร้อยนะวะ
โอ้
นี่ ไหนนั่ง ไหนนั่ง
โอ้ โอ้
เอวเก่งมากวัก
เห็นว่าเขาไหว้ครูตั้งว่ามารวม
เออ
กัน
นี่ป้ามาช่วยอ่านแต่ไม่เลยขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
เออ เห็นว่ามีอันอ๋อ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
กลัววัวกลัววัวนี่กลัวไก่กลัวเป็ด
นี่มีเม็ด
อันนู้น
เออเก่งเล่นเก่งเลย
เดี๋ยว
ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิด
ไม่ก่อยกินว่ากำนุ่มมือยังกับข้าวจังเลย
เออก็กินมากัน
มันนี่บินเจอ
ไม่
เออ
เดี๋ยวก่อยกินว่ากำก็ร้อย
ก็กินก็กินก็กิน
ก่อยเวลากินเวลาคุณจำได้ไหม
เออ ก็กินไม่ให้ก็เห็น
เออ
กล้องดีเพ่
เออ
เออ
พาไปตั้งก็ตรงนู้นก่อนครับผม
ไปตั้งไว้ที่หม้อแกงกันตั้งข้างหม้อแกงเออ
แต่ต้องตั้งตรงนั้นนะ
คนคือ
ตั้งไว้ตรงนั้นเลย
ไม่คนเวลาก็กินได้มันกินหายตัวจ้าง
เอ
โอ
ตรงนั้น
อ
้ได้
แต่เดี๋ยวก่อยเปิดก่อนเดี๋ยวไม่ได้คนนี้เอ๊ะมันกินไหม
เออ
เพื่อนตามทางได้ก็ไม่ได้เลย
ไม่ได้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 
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้บายบ้านไหนนั่งเนาะคุณมากมาก
จังคนจังอู้เม็ด
ก็มาไหว้ครู
โอ้
ก็ไหว้ครูโม่
โอ้ลูกเจมี่โอ้
นี่วันดี
ก็ปั๊มใจอ่าน
เออ
เออ
พวกเอโพดำ
นี่มา
เออ
แสดงว่ากับข้าวดีๆแกกินโคตรดิ
ก็คน เนี่ยแกนี่อะไรกิน
เดี๋ยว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 
โอ้เดี๋ยว
แกงหัวแกงไร
นี่ คอยกินไงคนรับโก
ไอ้จะกินเลยจะพวกเหนื่อยอยู่นี่
ไอ้คุณ
นี่อย่าดังอย่าดังให้คนรับพิษโก
ล็อกไป ก่อนกลัววัวพี่
สั่งเม็ดหัวเม็ด
วัวมั่งกลัวไก่กับหยวกมั่งไรไรยะ
เล่น เล่นเล่น
เล่นกันยัง
เออ
เนี่ยเดี๋ยวจุบจิบจุบจิบอีตาย
กลัวเลย
ไม่บอกมันแน่บอกมันมันเจ้านี่
ไอเดียวคอยไอ้คนไหวไหวคนตา
มันมาคนไม่พอเรา
เออเอาไปไหว้คนเอาไปไหว้คน
ไหวคนป่าไหวคนป่าตั้งนู้นก่อน
ต้องไว้ตรงนี้นี่นะ
เออ
ต้องตั้งไม้ไปหลังคนหยิบไม้ตั้งกันปนานแหละ เดี๋ยวอย่าตั้งยับยับมันยกแม็ด
โอ้
เออ
โอ้
นี่
ได้นะบนนี้นะ
เออเอาหนังเรา
เดี๋ยวก่อนนะ
ไปนี่
แล้วตึงปันปื้อกวนนี้นะ
อ๋อ นี่เรากินข้าวคนเลยนะกันนั้นกินกับแกงตื่นก่อนเลย
แต่ไม่แกงจันเลยกิน
ไอ้นี่ก็กินให้คนรับก่อน
เฮโลจ้าได้กินกับแกล้มกับแกล้ม
โอ้ย แต่ไม่กล้องดีเขามากินจะโก้ไม่ดีว่าเอ้ยไปกินข้าวนู่นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เล็บ
เรามากินงานก่อนเลย
อ๋อกินกับข้าวหันก่อนโอ้ได้
วันนี้ก่อนไอ้นี่กล้องรถเราไว้ทีหลัง
กินโคตรที่อาจารย์
ตั้งได้ตั้งได้เลยนี่แกงเรา
ย่า
แกงเรื่องไปอย่ามานี่แต่ว่า
จะเด้อ
โอ้
จ้ากินโคตร
จัง
ก็เอ๊ะก็ว่ากินแกงหันก่อนนะวะ
กินอันนี้ก่อนเลยเดี๋ยวนะ
ไอ้แซมมึงไงก็ลบก่อนที่ไอ้แซมไอ้ยา
เดี๋ยวอย่าเดี๋ยวดังนักเร่ง
ที่คุณ
เว้ยดิ
ตัวเดียวกบเลย
อันนี้
ไม่
มากับข้าวหมากนะพูดถึงนายนั่งนะพูดถึงตำมันโอ้จังหู
น้ำแกงขนมจีน
น้ำแกงขนมจีนกันนะกินนะ
ไอ้ไหนนั่งปลื้ม
หน่วยได้ไหนนั่งตรงนู้น เวลาไหนนั่งปลื้มตรงเราตัวเดียวตำมันเลย
ได้ อันไหนเลยไหนนั่งกัน
เดี๋ยวอีกกินแล้วจะบริการตัวเองก่อน
ได้
รับแค่
โอเคโอเคครับผมครับผมนะ ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ปื้อแล้วนะนั่งปื้อแล้วลักตะเกียงตะเกียงเล่ต้นตาล เก็บแค่วิผีเก็บแค่วิไอ้เจ็บเบียร์กีตาร์
เดี๋ยว
เจอเต็ม เก็บกูที่
เก็บ
นั่งมาเดี๋ยว เก็บที่ ไม่ถูกต้อง เดี๋ยวดิ เก็บเองเลย
ไอ้บือ
ได้
พอดีปักพวก ก็มีตุลาแล้ว
เอาใจแล้วก่อน
เรา
อ๋อนี่
ลบก่อน
นักใจโอ้ ไป ไอ้นั่ง เราไปตุลาก่อน
เราเก่งไม่ได้พูดเทียบ
พอดีเขาโต้มาเลยเดี๋ยว
ไปเล่นกับนายนั่งที่
ก็พอดีเขาโต้มาเดี๋ยวว่า
เอาเลยเก่งได้เอาไว้เร็วพ้นไปนี่
นั่นแหละเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วกับผมกับผมกับอะไร
ขอบคุณมาก
กับผมกับ
เดินตามคนไป
กับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับครับครับ นี่ก็ตุลามาตุลาที่บ้านด้วย
กินข้าวอีกกันคน
เราพ้นไปเลยเรื่องเรา
พ้นอันไม้พ้นไปเรียบ
เล่นกับนายนั่งคนที่
พ้นไปเรียบร้อยแล้ว
ครับกันเลยขอบคุณมากพี่ขอบคุณ
กับผมกับผมกับ เดี๋ยวปั่นเรือเดี๋ยวเราคอยมาแล้วนะเดี๋ยวปั่นเรือหัวกำเลยปั่นเรือคอยมาแล้ว
จะดี
ไป
เดี๋ยวไป
ไปเลย
ไปเร็วเร็ว ช่วยกูกันเลย พี่ช่วยกูกัน
มา
ช่วยกูกันพี่ ตายโอ้
<laughs>
ด้วย
ให้ดูเลยนะ
ฮะ
วันให้ดูเลยนะพี่
เคย
พี่กับพี่นะ
เห็นดูเลย
แล้วมาแป๊บเดียวช่วยงาน
เห็นดูทำไรเลย
มาเลยช่วยงานแป๊บเดียว
ไอ้โลไอ้ช่วยนั่นก็มาเห็นหน้ากับบุญแต่เลยเนี่ย
กลับมาเลยข้าวก็ไม่กิน
เดี๋ยวเปล่าผมเปล่าอีกเจ้ากูโม่เมาไปไม่ต่างลายอยู่นู่น
แล้วไม่เลยเนี่ย
เออนั่นอีไว้กูโม่นั่งตัวกำไหว้กับใจใหญ่เลยอาจารย์ ว่าอย่าดังเจ้โอ้
โลกก็
โลกก็จะเว้นกลั้น
จะต้องลงกับพื้นกันแล้วเรา
ตั้มปลื้อแล้วกูโม่กินอะไรกินหลกโดดโอ้คำ แกงกันไปเนี่ยมั่งกันเนี่ยโม่ไม่แล้ว
มาเลย
เออ
ไม่อะไรที่
ยำหยาด
มันจริง
เออ
แล้วไปย่า เก็บ
ฟ้อนนั่นแหละฟ้อนของเราใจก็เข้าเลย
ผมไม่ใช่พ้นของเขาใช่ของเรา
ไม่
ไม่กันแล้ว